ครับ พระอาจารย์จรัญพาเราเดินสุดเหนือสุดใต้ก็หวังเผยแผ่พระศาสนานั่นคือเจตนาที่ดีแล้ว จัดปริวาสอย่างนี้ พยายามให้เรามาร่วมกันเยอะๆได้ฟังได้ทำความเข้าใจกัน นี่ก็คือเจตนาที่ดี แต่ว่าตัวเราทีนี้ หวังดีกับตนเองหรือเปล่า ผ้าขาวไม่ชีเหมือนกันเด้ ไม่ใช่ว่าวัดใต้ข้าวต้มกะละมังใหญ่ ยิ่งมีกองทัพอาหารมาเสริมเนี่ย หวังอะไรบ้าง หวังบุญสาธุ หวังขัดเกลาล่ะ มีไหม หวังบุญ ก็ทำไป แต่หวังขัดเกลาหวังฝึกหัดพัฒนาตนเองนั้นมันมีไหมอารมณ์นี้ ถ้าไม่มีบอกเลยขาดทุน นะ อยากให้เราได้ทบทวนช่วยกันเพราะ มันจะเจริญแต่วัตถุมันไม่ได้หรอก เมื่อบาดแผลเต็มตัวเนี่ย โลงศพมันสวยก็จริงนะ จะประดับเพชรประดับพลอยประดับไฟระยิบระยับดอกไม้เป็นแสนเป็นล้านก็ประดับไปเถอะ แต่ข้างในน่ะมันเป็นศพเน่า วัตถุเจริญรุ่งเรือง ผู้คนเข้าวัดเข้าวาทำบุญเหมือนกับงานบุญบั้งไฟ มันละแสนมันละหมื่นขึ้นวัดนั่น แต่ว่า ผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญ เป็นแนวหน้าเป็นพี่ชายใหญ่แห่งพุทธบริษัทเละเทะล้มเหลว มันคืออะไร ศพแล้ว ศพ นั่นพระคุณเจ้าเนี่ย เราเป็นผู้รับผิดชอบแบบหลีกไม่ได้ แล้วก็ต้องเป็นผู้นำยอมทุกข์ยอมยากยอมลำบาก เพื่อ ตัวเราเองในเบื้องต้น เมื่อตัวเรา พอ สบายใจขึ้นบ้าง นึกถึงตนเองไม่รังเกียจไม่อิจฉาระอาใจไม่ขยะแขยงตนเองแล้วนะ ศาสนาก็จะงามขึ้นมาเอง ช่วยกันคิดนะครับ ผมตั้งใจมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้ว แต่มันทำไม่ได้ เพราะมันต้องรอคน โดยเฉพาะพระเนี่ย อยากจะรื้ออะไรหลายๆ อย่าง แต่ผมว่าคงทำไม่ไหว คงทำไม่ได้หรอก เพราะมีโครงการอย่างนี้ พระโนนกุดหล่มก็ไม่กล้าเข้าวัดครับ <laughs> หลีกไปให้ไกลอยู่ไหนยิ่งไม่ต้องมาเลย กลัวครับ ผมก็เลยทำไม่ได้ มีแต่หลวงปู่ หลวงตาป่วยๆ กระเสาะกระแสะเลยทำอะไรไม่ได้ ส่วนครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติอย่างสายหนองป่าพง สายหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัวนั่น ท่านประเสริฐ ท่านงดงาม มีข้อวัตรปฏิบัติเอาจริงเอาจังอยู่ แม้มันจะมีเสื่อมบ้างตามกาลเวลา ตามโลก ตามสังคม แต่ว่าความงดงามมันยังมีอยู่ ทีนี้พวกเราก็ต้องพิจารณาว่าทำอย่างไรมันจะดีจริงๆ มันต้องพูด ไม่ต้องพูดนะครับว่าธรรมยุตมหานิกาย ไม่ต้องพูดนะ ถ้าจะพูดอย่างนั้นผมก็จะถามว่าพระพุทธเจ้าเป็นธรรมยุตหรือมหานิกาย พระพุทธเจ้าเป็นเถรวาทหรือมหายาน นะครับ ข้อวัตรปฏิบัติเป็นสิ่งที่พระองค์ประทานไว้ เป็นไปเพื่อความสะอาดบริสุทธิ์หมดจดงดงาม เมื่อเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดงดงาม นั่นคือพระศาสนาได้เป็นที่พึ่งแก่มวลหมู่มนุษย์สรรพสัตว์พร้อมทั้งเทวดา แต่ถ้าเรามาหลงอยู่ตื้นๆ เพียงแค่ชื่อเสียง ลาภสักการะ จะได้อะไรครับ นรกเปิดประตูเต็มบานนะ โอ้ย ผมก็กลัวกลัวครับ นรกก็เปิดประตูรอ เปรตก็เปิดประตูรอ อสุรกายสัตว์เดรัจฉานเปิดประตูรอ เราก็เพียงแค่สนุกสนานยิ่งใหญ่อยู่ในโลกนี้ไม่เกินอีก 50 ปีก็ไปลอยละล่องอยู่ในนรกอเวจีเนี่ย คุ้มเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราท่านทั้งหลายเนี่ย คิดจะโกรธผมก็ได้ แต่ทบทวนดูจริงๆ ว่าที่พูดนี่เพราะอะไร